เล่าความท้าทายที่ทีม Payroll จะต้องเจอในการทำเงินเดือนและภาษีนิดนึงค่ะ
ความท้าทายในการทำงานคือทำงานบน deadline จะต้องเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ผิดแค่จุดทศนิยมแค่จุดเดียวก็เรื่องใหญ่ จ่ายตรงเวลา จ่ายถูกต้องนั้นคือความสุขของพนักงานค่ะ
หนึ่งวันของทีม Payroll ในช่วงสิ้นเดือนและฤดูการยื่นภาษียุ่งแค่ไหนคะ
เมื่อก่อนยุ่งมากเลยค่ะ ตั้งแต่ได้ HumanOS เข้ามาช่วยคลิกแค่ทีสองทีระบบก็ช่วย generate e-slip ให้โดยที่ไม่ต้องหักขาดลามาสาย แถมระบบยังช่วย generate ข้อมูลประกันสังคมและก็ภาษีให้เอาไปใช้งานต่อได้ด้วยค่ะ
บอกจุดเด่นของการใช้ HumanOS ทำ Payroll ที่หาไม่ได้จากแพลตฟอร์มอื่นค่ะ
จุดเด่นคือความ flexible ของระบบ เพราะเงื่อนไขในการทำเงินเดือนของแต่ละทีมนั้นไม่เหมือนกัน เช่นทีมเซลล์เราสามารถที่จะ add on ค่าคอมมิชชั่นได้อย่างง่ายๆเลยค่ะ
ถ้าขาด HumanOS คุณจะ
เหนื่อยนะ จากที่ต้องเป๊ะอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็คงต้องกลับไปตั้งหน้าตั้งตานับ แล้วก็ให้เป๊ะสองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะค่ะ